เอากี่เล่มครับลุง
สามดอก
ดูขอบตายุบหมดเลยฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านไอ้เมงนะครับ ซึ่งผมอยู่กับน้องคนที่นอนเฝ้าผม ผมไม่รู้นะว่าน้องต้องการอะไร แต่น้องช่วยผมหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ ผมเองไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้องยังไงเลย มารอลุงหมีตั้งแต่ หัวค่ำ มันก็ไม่หัวค่ำหรอกประมาณสองทุ่มจะสามทุ่ม จนตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว ลุงสามยังไม่มาเลยนะครับ น้องก็ไปตามมาแล้ว ลุงลุงสามบอกแกจะเดี๋ยวแกจะตามมา เหมือนแก ระหว่างจะมาแกก็ทำพิธีอะไรของแกบางอย่างนะครับทุกคน ผมก็ออกมารอหน้าทางเข้าแล้วนะครับ รอเรียกแก โอเคทุกคนผมคิดว่าอีกพักหนึ่งก็คงจะมาแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวยังไง ลุงหมี ปลอดภัยแน่นอนทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงลุงหมีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอลุงสามกันทุกคน โอเคครับทุกคน เมื่อครู่นี้ผมเห็น แสงไฟของลุงสามนะครับ สาดส่องมาจากด้านนู้นนะครับ เหมือนแกจะมาละ สอดส่อง โอ้นู่นไงนู่นไง ทุกคน
แดงหรือเปล่านั่น
ใช่ครับใช่ลุงสามไหม
เอ้ยมาแล้ว
โอ้ยลุงเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม โหระยะทางไกลจัดเลยลุงโหลุงขอโทษด้วยนะ
มาช้าหน่อยไม่เป็นไร
โอ้ยลุง
เป็นยังไงบ้างล่ะ
สภาพดูไม่ได้เลยลุงเอ้ยอยู่
ไปไป
อยู่ๆแกก็ร้องขึ้นมาลุง
เอ็งรู้หรือเปล่าว่ามันโดนอะไร
โดนปอบสิงนะผมคิดว่านะน่าจะโดนสิงร่าง
อืม
แล้วอยู่ๆอ่ะแกก็ยกมือไหว้อะไรก็ไม่รู้อ่ะลุง
รองเท้าค่ะ
แกยกมือไหว้แล้วแกก็ร้องอยู่ตลอดเวลาเลยครับลุง
ตรงนี้น่าน่าจะโดนคุณไสยมนต์ดำ อยู่บ้านใช่ไหม
อยู่ครับลุง
อืม
อยู่ข้างในเลยอะ
แต่ไม่มีใครเฝ้าเลยเลย
อะไรนะครับ
ไม่มีใครเฝ้าเลยเลย
ผมให้น้องคนที่ตามลุงสามมาเฝ้าครับ แล้วน้องเขามาลุงสามเป็นไงตกใจไหม
ตกใจอยู่นึกว่าเด็กที่ไหน
เด็กคนนี้นี่ผมไม่รู้เลยเป็นใครกันแน่ลุงเก่งมากเลยรู้ทุกอย่างเลย
ไอ้บ้านเมืองนี้
ไม่มีใครอยู่ลุงปอบก็แม่งไปไหนก็ไม่รู้ลุง ผมหาเรียกไม่เจอปอบสักตัวเลย ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนของมันนะครับไอ้ปอบนั่น นี่ทุกคนลุงสาม นี่แกอาการนี้เลยลุง อาการนี้เลย
เจ้าหนู เอ็งถอยออกมา
นี่อาการนี้เลยลุง
ขอบใจเอ็งมาก
นี่นี่แกร้องอาการนี้ให้หนู ขอบคุณเองมาก ดูลุง
เหมือนปอบจะเข้าสิงนะ ข้าขอถูกหน่อยเจ้าแดง ข้าจะต้องทำพิธีแล้วเก็บไว้นานไม่ได้
เอากี่เล่มครับลุง
สามดอก
ดูขอบตายุบหมดเลยฮะ โอ้ย น่าเห็นใจมาก
ตั้งสติเอาไว้ ตะหมี
ไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วเนี่ยดูทรงนะทุกคน เป็นไงบ้างลุง
โดนของหนักน่าดูเลย
เราจะช่วยยังไงอ่ะ
ข้าถอนของออกไปแล้ว ยายปอมนี่มันร้ายจริงๆ น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแน่ๆเหมือนอดีตชาติจะเคยเป็นผัวเมียกัน
อ๋อก็เลยเล่นงานง่ายเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋ออดีตชาติเคยเป็นผัวเมียกัน ชาตินี้เขาก็เลยตามมาเอา
เรามาอยู่ในคาบปอบด้วย
หลอนมากทุกคนอากาศแบบ แบบ หลอนจริงๆ เดี๋ยวเราต้องพยุงกันไปที่บ้านแก ซึ่งระยะทางก็ห่างประมาณสัก เกือบยี่สิบกิโลทุกคน จะเข้าหมู่บ้านละ
เออ
บ้านของแก
ยี่สิบป้าแล้ว ดีท้องเลยว่ะ
ဘာဝေနဲ့ ယလေလူမီအောယေတဝိဆခဟွေ
ไม่ใช่เยอะสายว่า
โอ้เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาหิวนะครับ
เออ เออสบลาเลท้องเลยเยอัตตาเลโอเล
น่าจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วมั้งลุง
เยตาวิโก
ดูแล้วน่าจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
อ๋อ
อย่าหลงลืมแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วก็พูดจาอะไรก็ไม่รู้
นี่ไทยไงอย่าไปเศร้านะอีกท่าเทีย เราพาเขากลับบ้านก่อน เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วตอนนี้
เดี๋ยวทุกคน คาดไฟฉายก่อน โอเค ไปลุงหมี
ช่วยกันพยุงหน่อย
อ้าวแล้วน้องเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ตามก็
หนู
น่าจะหายไปแล้ว เจ้าหนูนี่มีบุญเยอะนะ
อืม
ข้าสัมผัสได้
อือจะล้มจะล้ม
เขาช่วยเหลือคนเดินป่า
ไอ้หนู หายไปแล้วเหรอลุง
อืม
อ๋อเขาช่วยคนเดินป่าลุง
ใช่แล้ว
โอ้โหทุกคนดูลุงหมีดิ สภาพแกแบบว่าโอ้โหแบบ
เดินไว้ใช่ไหม
ดูดิ
เดี๋ยวข้าจะพาเองกลับบ้านเองยังไม่ต้องพูดอะไรก็ได้
จะไหวไหมเนี่ยลุง ลุงสามให้ผมพยุงไหมครับ
ได้เลยจะช่วยข้าไปยุ่งง่ายก็ได้
นี่ครับลุง รบกวนลุงถือให้ผมหน่อยนะมา เดี๋ยวผมพยุงเอง ดูดิสภาพ ทุกคน
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าคนโดนเล่นของขอบตาดำ
ตาดำแล้วก็แบบเศร้ามองเลยนะ
อืม
อ่ะ
ดีที่ข้ามาช่วยท่าน
อ่ะ
เดี๋ยวต้องไล่น้ำมนต์อาบน้ำมนต์อีกอันเนี่ย
อีกเยอะนะลุงนะ
ใช่ ถ้าไม่เสร็จพิธี
อีกเยอะเลยอ่ะเพลเฉลยเลยยี่ ใช่ไหมลุง
อืม
เขาติดหญิงอะดิลุง
มันเป็นเรื่องปกติชาติที่แล้วเป็นคู่ครองกัน ชาตินี้ เลยได้คู่กันอีกครั้ง
ใช่เหรอลุง
แต่เป็นข้าปอบ สงสารแกนะ
อ๋อเจอกันแบบในร่างปอบกันเราลุง
ใช่ สงสารแกมาก
เออกะโอพาดูเลย
ฮะ
เดี๋ยวตามก็ พาดู
เขาบอกเขากลัวพี่ลุง
อืมไม่เป็นไรมากับข้าไม่ต้องกลัว
แล้วกลิ่นยังเหม็นเลยนะลุง
อืม
แกน่าจะโดนแบบพวกปอบนะ
ใช่แล้ว
สิงร่างกลิ่นปากแบบแรงจัดเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเฮ้ยนกนกนกอะไรเนี่ยลุง
เดี๋ยวข้าดูหน่อย
มันนอนอยู่เนี่ย มันนอนหรือมันตายเนี่ย
น่าจะไม่สบายนะโดนฝนเช้าเลย
ลองจับดูไหม
เดี๋ยวข้าจะจับยามดู
อุ้ย
บินนี้แล้ว
มันน่าจะนอนอยู่
ไม่น่าไปกวนมันเลย
คิดว่ามันเฉาอะไรลุงเหมือนมันไม่สบายเลยนะ เออแกจะล้มแกจะล้ม เดินเดินค่อยๆเดิน
ต่อจากไปนี้ต้องเฝ้าระวังแกให้มาก
ไปไหนพี่ลง ผมว่าลุงทำอาคมอะไรให้แกสักอย่างแล้วแหละ ดูแล้วดูแกดิ จะดิ้นขัดขืนผมอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรให้แกนั่งลงก่อน
นั่งลงก่อนลุง นั่งลงก่อน
เหมือนแกสติจะหลุดด้วย เออเอ็งถือหน่อย
ได้ลงได้
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ใครไม่รู้นะทุกลุงถือไฟฉายตรงนั้นนะ นะทุกคนเดี๋ยวดับไฟกัน มันถือไฟฉายขึ้นไปด้านบน
เพื่อนเอ็งหรือเปล่านั่น
ไม่ใช่แล้วมั้งลุง กลางค่ำคืนเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมจะมาทำอะไร มันเดินส่องอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นไปข้างบนอะ
เป็นชาวบ้านหรือเปล่า
ชาวบ้านมานี่ด้วยเหรอลุง
เป็นคนเดินป่า
ไม่
หาล่าสัตว์
อืมไม่แน่ โอ้ทุกคนผมซูมให้ดูละ ชัดมาก
อืม ทำพิธีต่อ เอ็งยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวไหมครับลุงหมี
น่าดูเลย
สภาพโอ้โหน่าสงสารจัดทุกคน พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วลุงเอ้ย ผมไม่รู้จะคุยยังไงกับแกตอนคุยแกคุยไม่รู้เรื่องละ
กินแล้ว
ก็ได้เจอ สภาพไอ้ได้เจอร่าง ได้เจอแกก็ดีใจแล้วทุกคนนะครับ อืม ยังไงลุงลุงสามครับคิดว่าแกจะปลอดภัยไหมครับ
อืม แกปลอดภัยแล้ว
นั่นแหละทุกคน
เดี๋ยวจะต้องถอนของออกให้หมด
ถึงมือลุงสามแล้วทุกคนอืมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
พรุ่งนี้ข้าจะต้องมาอาบน้ำมนต์ให้แกอีก
哦，嗯，要么了。
โอ้โหผอมจัดเลยลุง ให้กินข้าวตอนนี้ยังไม่ได้ด้วยต้องให้แกนอนพักก่อน
แต่วิชาคือ
อืมเอ็งอย่าเพิ่งพูดเอ็งเงียบไว้ก่อนเดี๋ยวข้าทำพิธีให้
แกบอกว่าแกหิวแกหิวแกหิวเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรให้แกกินตอนนี้ ยังไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวให้ลุงสามแกไล่มนต์คาถาไปก่อนนะครับ คอยคุ้มกันแก ทุกคนก็น่าจะพอรู้เรื่อง เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมทุกคนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ถ้าว่าเขาอาฆาต ไม่มีใครช่วยได้นะครับเจ้ากรรมนายเวร คำว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่คือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่มีใครช่วยได้นะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ่ามีอะไรครับ
ไม่มีแรงเลยเด้อ
อืม
เออเดี๋ยวพาไปหากินข้าวกินปลาก่อน
อืม
เออเดี๋ยวจะล้มเอา
อืม
อิดโรยจัดอะลุง
อืม
อืมสมาธิอืมอืม
อืม
อืม
พูดอะไรอ่ะ
เออ แล้ว
พูดไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวจะดูกันเลย
มือนี่แบบเล็กจัดอะลุงตอนผมจับอะ ตูดนี้ยังแหลมเลย น่าจะหิวข้าวนี่ก็สองสามวันแล้วอะ ที่แก ไม่เจอพวกผมอะ
ของยังออกไม่หมดนะ
อ่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวข้าจะมาไล่ให้ไหมแต่ตอนนี้เองไปหาข้าวหาปลากิน
ลุงหมีจำผมได้ไหมเนี่ย
อืมเออ จำได้ค่ะ
อ๋อจำได้จำได้
พอมีสติกลับมาแล้ว
พอมีสติอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปส่งลุงหมีครับ ไปลุงสามไปส่งลุงหมีต่อไหม เดี๋ยวผมพยุงเองครับลุง ไปก่อน มาจับไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปทุกคน นี่ทางนี้ อืมไป เฮ้ย
อะไรเลย
ลุงไม่ได้ยินเหรอ เหมือนมีคนเดินตามมาเลย
มันก็นี่เออ
อ๋อนี่แหละ
นวดตัวตัวเนี่ย
มันหวงผัวมัน
ปอบเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ดูหน่อยไหมลุง เสียงมันตามมาเนี่ย
มันตามมาอยู่แล้วเราไปลักผัวมันมา
ก็ ลุงสามไม่เตือนอะไรมันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวข้าเตือนเอง ข้าจะบอกให้มันรู้เรื่อง
เดี๋ยวทุกคนรอลุงสามก่อนแป๊บนึง ชิตาชิตาเออเออเอออยู่นิ่งๆนะอย่าขยับ
อืมได้
นี่เดี๋ยวรอลุงสามแกไปไล่ก่อน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเดินตามมา
ไอ้เจ้าปอบ ข้ารู้ว่าเอ็งตามข้ามา เอ็งรู้เรื่องทั้งหมดใช่ไหม ทำไมเอ็งต้องทำแบบนี้ ข้ามาเตือนเอ็งนะ อย่ายุ่งกับผู้ชายคนนี้อีก ข้ารู้ว่าอดีตชาติที่แล้ว เคยเป็นคู่รักของเอ็ง แต่เอ็งเป็นปอบในชาตินี้ เอ็งไม่สมควรทำแบบนี้ จะลากเขาไปทำบาปด้วย ถ้าเอ็งรักผัวเอ็ง เอ็งก็จงไปเกิดซะ อย่าได้ทำบาปอีกเลย ถ้าเอ็งไปเกิดไม่ได้ เดี๋ยวข้าจะอุทิศบุญไปให้เอง ให้เอ็งไปเกิดเร็วๆ เอ็งอย่าสร้างบาปอีกเลย ข้ารู้ว่าเอ็งรักผัวเอ็งมาก เดี๋ยวข้าจะดูแลผัวเอ็งเองไม่ต้องห่วง เอ็งจงถอยออกไป อย่าได้ตามมาอีก ผัวเอ็งไม่ได้รู้เรื่องอะไร
เป็นไงลุง ถ้าขืนมึงยังตามมาอีกนะเดี๋ยวมึงเจอดีแน่ไอ้ปอบ
เหมือนมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะ มันต้องการผัวมันอย่างเดียว
มันไม่ยอมมันดิ
ใช่แล้วไอ้ผีตัวนี้
ดื้อรั้นจริงๆ ฮะลุง มันดื้อรั้นจริงๆนะไอเนี่ย
เอ็งไปเลยเดี๋ยวข้าระวังหลังให้ มันไม่ยอมแน่จองล้างจองผลาญเราอีกนาน
ผมว่าผมก็ว่าตอนผมเดินมาได้ยินเสียงเดินตามตลอดเลย ต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่งผมลองฟังก็ไม่ใช่เท้าลุงสามนะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคน ผมจะพาลุงหมีกลับไปที่บ้านอีกนะครับระยะทางอีกไกลเพราะว่าบ้านลุงหมีอ่ะติดหมู่บ้านนะครับทุกคนลุงหมีลุงหมีใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆลุง
แกจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยลุงมี่
จำทางได้จำได้แล้วไงลุง
รอข้าก่อนเจ้าหมี
เจ้าหมีใจเย็นๆลุงหมีโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวไปก่อนทุกคน